สวัสดีครับเพื่อนๆใน TikTok ทุกคน คือวันนี้ก็งงไอ้กับวิธีการคิดที่จะเปลี่ยนชื่อ Bangkok เป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษกรุงเทพมหานคร คือเอาจริงๆ คือเขาว่างกันมากใช่ไหม ประเทศเนี้ย คิดอะไรมาแต่ละอย่างนี่แบบ โอ้ยตายละคำว่าแบงคอกฝรั่งเขาก็เรียกง่ายอยู่แล้ว ถ้าเรามองในมุมของคนต่างชาติ มองเข้ามา คนไทยเวลาจะไปไหนไปกรุงเทพ ไปไหนไปกรุงเทพ คือเราเองก็ยังไม่เคยเรียกกรุงเทพมหานครเลย อันนี้ผมผมมองไปถึงการถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะ เพราะว่าแม่งยิ่งทำให้ฝรั่งแม่งปวดหัวเข้าไปใหญ่เลยกรุงเทพมหานคร อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมทั้งหมดนะ ผมว่าเรื่องอื่นที่อยากที่จะต้องทำมาเยอะมากเลยอ่ะ คุณรู้ตัวกันไหม ว่าเรื่องมันมีเยอะมากในประเทศนี้ที่จะต้องจัดการ คืออยากถามจริงๆนะ ขอโทษ มันหนักหัวใครเหรอ มันจำเป็นอะไรที่จะต้องแบบว่า เฮ้ย ต้องชื่อกรุงเทพมหานคร ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้ แล้วแบงคอกที่ใช้มามันเป็นอะไรมัน คือเดือดร้อนปู่เดือดร้อนย่าคุณไม่ใช่ไหม โอ้ครูงง เรื่องอื่นเยอะแยะที่จะต้องทำไปกินยาแล้วนอนเถอะไป